ความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน หากเราย้อนกลับไปศึกษาในมุมมองของพระพุทธศาสนา จะพบว่าความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมีมาตั้งแต่แรก โดยมีนักวิชาการอธิบายว่าการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสังคมไทยนั้นเปลี่ยนไปในทุกยุคทุกสมัย ถ้าย้อนกลับไปแบบดั้งเดิมตามความเชื่อพื้นเมือง เราจะเชื่อในศาสนาผี ก่อนที่สังคมไทยจะนำพระพุทธศาสนาและพราหมณ์เข้ามา แล้วจึงผสมผสานกลายเป็นพุทธแบบไทยค่ะ หากเราไปศึกษาในประวัติศาสตร์ จะพบว่าเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ก่อนที่ศาสนาพุทธและพราหมณ์จะเข้ามาอยู่ในชนชั้นสูง ซึ่งนะคะในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเรามีการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา จนมาสำเร็จในรัชกาลที่สี่ ทำให้พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยค่ะ มีความเป็นเหตุเป็นผล และเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ นักวิชาการนะคะได้ตั้งข้อสังเกตในสังคมไทยปัจจุบันไว้ว่า เรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยมีบทบาทและมีอำนาจมากขึ้นเหมือนกับในสมัยโบราณ เกิดจาก องค์กรของศาสนาไม่สามารถตอบโจทย์ของคนในสังคมในปัจจุบันได้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงของเมือง หรือแม้กระทั่งการเกิดขึ้นของชนชั้นกลางเนี่ยค่ะ ซึ่งคนกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้อยู่ใกล้วัดใกล้ศาสนาเหมือนคนรุ่นเก่า ทำให้ยังมีความต้องการทางด้านจิตใจ ในแง่ของความไม่มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ แม้แต่สังคม เรื่องเหนือธรรมชาติจะตอบโจทย์และตอบสนองได้ดีกว่า และถูกโหมโรงด้วยตลาดวัตถุมงคลที่มีการขยายใหญ่ขึ้น และวัตถุมงคลบางอย่างก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายค่ะ เชื่อไหมล่ะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีเป็นศูนย์กลางของตลาดวัตถุมงคลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อผสมผสานกับความเชื่อทั้งปัจจัยด้านเศรษฐกิจทำให้ตลาดวัตถุมงคลเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ พูดง่ายๆก็คือเมื่อวัด และ รัฐไม่สามารถพึ่งใครได้ เราจะไปเหลืออะไรให้พึ่ง ก็ต้องใช้ความเชื่อนี้เป็นตัวช่วยค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นในปัจจุบันเราต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ ทำให้คนไทยเนี่ยค่ะเกิดความเครียดความกังวลมากยิ่งขึ้น และจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ที่ทำให้คนไทยเนี่ยเกิดความเครียดความกังวล แต่ยังมีอีกหลายๆปัจจัยอื่นร่วมกัน ที่ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความไม่แน่นอน ปรากฏการณ์แห่งความเปราะบางของชีวิต อันเกิดจากโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ ความวิตกกังวลจากความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น ถึงแม้เราจะมีวัคซีนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่สามารถการันตีได้ว่า เราสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม หากเราเฝ้าสังเกตสังคมไทยในยุคที่ยากลำบากนี้ สิ่งเดียวที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทย นั่นคือการหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ แม้ในความเป็นจริง ความเชื่อและความศรัทธาจะอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน ไม่ว่าจะมีโควิด สิบเก้า หรือไม่ เพียงแต่อาจจะมีการพัฒนารูปแบบให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้คนมีภาวะเครียด บางคนตกงาน รายได้ไม่มี แล้วคุณภาพชีวิตก็ย่ำแย่ลงด้วยนะคะ ตอนนี้สังคมไทยของเราเนี่ยจะหันไปพึ่งเรื่องมูเตลู หรือเรื่องของโชคลางเนี่ยค่ะ เพิ่มมากขึ้น ผลจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล ได้วิจัยหัวข้อการตลาดที่ชื่อว่า Marketing in the Uncertain World การตลาดของคนอยู่เป็น ระบุว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีผลกระทบที่ตามมา แม้คนไทยจะอยู่คู่กับความเชื่อในศาสตร์ต่างๆมานาน แต่ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น กระทบทั้งประชาชน บ้านเมือง และเศรษฐกิจ ทำให้สัดส่วนของคนที่พึ่งพาความเชื่อ พลังที่มองไม่เห็น สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยผลการสำรวจนะคะ ระบุว่าคนไทยกว่า ห้าสิบสอง ล้านคนเนี่ยหันไปพึ่งเรื่องความเชื่อ โชคลาง เห็นได้ทั่วๆไปเลยนะคะ ว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นคนกลุ่มใหญ่ นิยมใส่เสื้อผ้าตามสีมงคล ยอมที่จะเปลี่ยนเบอร์มงคลมือถือ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของตนเอง หรือแม้แต่การเลือกเลือกป้ายทะเบียนรถใหม่นะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปเลือกป้ายทะเบียนรถใหม่เนี่ย ก็ยังมีการเช็คดวงก่อนที่จะออกไปรับด้วยค่ะ จากตัวอย่างเหล่านี้นะคะ เห็นได้ชัดว่าความเชื่อโชคลาง ศาสตร์ ไม่ว่าแขนงไหน ยังคงอยู่คู่กับคนไทยตลอด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่พึ่งทางใจเนี่ย ยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ส่งผลกระทบทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ สาธารณสุข เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนไทยเนี่ยเกิดความเครียด ความกังวลค่ะ และก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถึงความไม่แน่นอน เมื่อชีวิตไม่แน่นอน คนไทยจึงหันไปพึ่ง ในเรื่องของโชคลางมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยมีผลสำรวจว่าปัจจัยที่ทำให้คนไทยเกิดความเครียดความกังวลคือ หนึ่ง โรคอุบัติใหม่หรือโรคระบาด เช่นโควิด สิบเก้า คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม ความเห็นต่างในสังคม คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน คิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้า การปรับตัวไม่ทันเทคโนโลยี คิดเป็น หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายค่ะ หก ความเห็นต่างในการเมือง คิดเป็น หกสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แน่นอนค่ะ พอเกิดความเครียดขึ้น จากผลการวิจัยก็พบว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยเลย หันไปหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ความเชื่อเรื่องโชคลางต่างๆ หลายๆคนมักจะมีตัวเลขในดวงใจ เชื่อว่าตัวเลขเหล่านั้นจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ เรามาดู ห้า อันดับความเชื่อเรื่องโชคลางกันนะคะ ลำดับที่หนึ่ง การพยากรณ์โหราศาสตร์ลายมือไพ่ยิปซีคิดเป็น หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สอง พระเครื่องวัตถุมงคลคิดเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลำดับที่สาม สีเสื้อมงคล สีเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า หรือแม้กระเป๋าสตางค์นะคะ คิดเป็น สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลำดับที่สี่ค่ะ ตัวเลขมงคล เช่น การเปลี่ยนเบอร์มือถือ เลขป้ายทะเบียนรถคิดเป็น สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ เรื่องเหนือธรรมชาติคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความเชื่อเรื่องโชคลางต่างๆ ก็พบว่าคนสามารถเข้าถึงคอนเทนต์พวกนี้ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีอิทธิพลต่อการรับรู้วิธีการดำเนินชีวิตของคนในยุคนี้เป็นอย่างมาก เป็นไปตามปกติที่ทุกคนสามารถมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว สามารถใช้ได้ทั่วถึง พฤติกรรมเหล่านี้เองนะคะ ทำให้ สายมูเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเราต้องหาหมอดูหรือร่างทรงตามบ้าน แต่เดี๋ยวในยุคอินเทอร์เน็ตทั่วถึง ทำให้ช่องทางการเช็คดวง หรือโชคลางต่างๆ สามารถทำได้ง่ายๆผ่านโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง บุคคลรอบข้างคิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นั้นๆ คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่ หนังสือพิมพ์นิตยสารคิดเป็น ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และลำดับสุดท้ายสื่อโทรทัศน์คิดเป็น สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะเมื่อสังคมไทยของเราเนี่ยยังให้ความสำคัญกับความเชื่อเป็นอย่างมาก และเกิดการเปราะบางในชีวิต เกิดจากสภาพแวดล้อมของสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างไม่แน่นอน บางครั้งทำให้ความเชื่อไม่ได้เป็นที่พึ่งทางใจ แต่กลับกลายเป็นหลุมพราง มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ใช้ความเชื่อมาหลอกหาเงิน เนี่ยพวกเรานะคะจึงหาแนวทางทำอย่างไรให้ประชาชนของเราเนี่ยมีความรู้ความเท่าทันไม่ตกเป็นเหยื่อ และสามารถเลือกที่จะเชื่อได้อย่างเหมาะสม เพื่อสร้างสังคมฐานความรู้ และนำพาประเทศชาติของเราเนี่ยค่ะไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ